สวัสดีครับมื้อนี้มาตำบักถั่วครับ ยามเที่ยง กินของเว้นครับผม นี่นะครับ โอ้ยล้างล้างไปเนาะถั่วนี่เนาะเฮ้ย เอาละครับบ่ต้องล้างดอกเนาะวิตามินจังหลาย มาเลยครับพี่น้องครับแซ่บๆแล้วครับตำบักถั่วครับ เดี๋ยวครับคลุกเล็กคลุกเล็กน้อยก่อนครับ ขอคั่วหัวปลาครับปลาอีหลีครับหยองเบิดแล้วหัวก็ได้ ตำบักถั่วครับซื้อเพิ่นมาว่าคั่นน่ะเมื่อวานนี้ครับ
Stop เลยนะ
สต็อกเป็น ครับ บักเขือกับจิบ่มีใส่แล้วครับนี่บักเขือเลยไปหาเล่มเอาครับ ผงนัวครับใส่ลงไปครับเพียครับ ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลายครับต่อใส่พอดีครับพอแสบพอดีนี่แหละ
สอง
น้ำตาลนะครับใส่ลงไปครับนัวๆครับ พอครับใส่หลายๆ คนตำกับหวานพอแห้งแล้วครับ น้ำบักนาวครับผมมีบักนาวหน่วยครับใส่บักนาวน้ำนี้ละ แซ่บเพื่อกันแล้วครับ น้ำปลาลงไปจักหน่อยครับ ขาดไม่ได้ครับนี่ครับน้ำปลาแดก ของแท้ครับ น้ำปลาแดกครับ นัวๆครับใส่ลงไปครับผม ยั่วครับบัดนี้ เยาะเยาะครับบัดนี้
ยังมานี่เนาะ
หยุด เดี๋ยวนะครับบัดนี้เท่ครับ พวกเดียวได้ครับผม นี่แหละครับสีสันครับหัวขั้วหัวปลาครับผม นี่แหละครับบ้านนี้ก็แล้วแล้วครับเสิร์ฟกับพร้อมไข่เจียวครับ ข้าวสวยครับ มาแซ่บๆน้องกันครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆน้องกันครับพี่น้อง มามาเลยครับสำหรับคลิปเดียวไว้ซ้ำนี้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ